สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับพวกเราชาว Surgical Endoscopy ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอแนะนำตัวก่อนค่ะ ชื่อดวงดวงพรกุลภควาค่ะ
ค่ะจ๋าณัฐนันท์ ขำคมค่ะ
เราทั้งสองคนนะคะ เป็นพยาบาลประจำห้องส่องกล้อง Surgical Endoscopy โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาดูนะคะว่าขณะที่มาส่องกล้องที่นี่นะคะ เรามีขั้นตอนและใช้อุปกรณ์อะไรบ้างในการดูแลผู้ป่วยนะคะ ขณะและหลังส่องกล้องค่ะ ขณะที่ผู้ป่วยนะคะ มาส่องกล้องที่ห้องส่องกล้อง Surgical Endoscopy โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ค่ะ ปกติแล้วเราจะผู้ป่วยจะได้รับยานอนหลับนะคะ และยาแก้ปวดเพื่อลดความวิตกกังวล และลดความเจ็บปวดขณะส่องกล้องค่ะ โดยขณะที่ได้รับยาและแพทย์กำลังทำการส่องกล้องอยู่นั้น เราจะให้ออกซิเจน และประเมินสัญญาณชีพตลอดระยะเวลาขณะส่องกล้องจนถึงผู้ป่วยกลับบ้านค่ะ เมื่อเราเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเข้ามาในห้องส่องกล้องนะคะ ภายหลังที่เราได้ตรวจสอบชื่อ นามสกุล ประวัติการแพ้และโรคประจำตัวแล้ว เราจะจัดท่าให้ผู้ป่วยนอนตะแคงซ้ายลงเพื่อเตรียมการส่องกล้องค่ะ และเราจะติดอุปกรณ์เพื่อวัดสัญญาณชีพ ซึ่งมีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง เราจะวัดความดันโลหิตโดยใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้ค่ะ วัดไปที่ พันไปที่บริเวณต้นแขนของผู้ป่วยค่ะ โดยปกติแล้วเราจะพันที่ต้นแขนด้านตรงข้ามกับที่ให้น้ำเกลือนะคะ ในกรณีที่ผู้ป่วยมีข้อจำกัดสามารถพันที่ต้นแขนข้างเดียวกันได้ค่ะ และทำการวัดความดันโลหิตทุก ห้า นาที ขณะวัดผู้ป่วยอาจจะมีอาการตึงๆ แน่นๆ บริเวณต้นแขนได้ค่ะ อาการเหล่านี้จะหายไปเมื่อเครื่องทำการวัดเสร็จค่ะ สอง เราจะวัดอัตราการเต้นของหัวใจ และปริมาณออกซิเจนในกระแสเลือดโดยใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้ค่ะ อุปกรณ์ชิ้นนี้สามารถวัดได้ทั้งอัตราการเต้นของหัวใจและปริมาณออกซิเจนในเลือด โดยเราจะหนีบอุปกรณ์ชิ้นนี้นะคะ ไว้ที่นิ้วมือของผู้ป่วยข้างเดียวกันกับที่ให้น้ำเกลือค่ะ ผู้ป่วยอาจจะรู้สึกแน่นๆบริเวณนิ้วมือนะคะ ตื่นมาไม่ต้องตกใจค่ะ สาม เราจะให้ออกซิเจนค่ะ ผ่านทางสายยางแคนูล่า โดยปริมาณออกซิเจนที่เราให้นะคะ อยู่ที่ สามถึงหก ลิตรต่อนาที โดยเราจะใส่สายนี้ไว้ที่ปลายจมูกของคนไข้ค่ะ และเมื่อคนไข้ได้รับออกซิเจนและประเมินสัญญาณชีพเบื้องต้นแล้วนะคะ เราจะเริ่มให้ยานอนหลับและยาแก้ปวดทางสายน้ำเกลือค่ะ ขณะที่คนไข้ได้รับยาอาจจะรู้สึกแสบๆเย็นๆบริเวณให้น้ำเกลือได้ ให้ผู้ป่วยนะคะ หายใจเข้าออกลึกๆ หากง่วงนะคะ สามารถนอนหลับได้เลยค่ะ และภายหลังที่คนไข้ส่องกล้องเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะเคลื่อนย้ายคนไข้ไปนอนพักและสังเกตอาการที่ห้องพักฟื้นค่ะ โดยอุปกรณ์ที่เราใช้ในการดูแลคนไข้นะคะ จะเหมือนกันกับที่อยู่ในห้องส่องกล้องค่ะ เพิ่มเติมนะคะ ก็จะมีผ้าห่มไฟฟ้าและเครื่องปล่อยลมร้อนค่ะ และนี่ก็คือผ้าห่มไฟฟ้านะคะ โดยเราจะคลุมผ้าห่มไฟฟ้า ที่ตัวผู้ป่วยนะคะ จากนั้นเราจะต่อท่อลมร้อน ซึ่งเราตั้งอุณหภูมิไว้ที่ สามสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ และห่มผ้าห่มให้กับผู้ป่วยอีกชั้นหนึ่งนะคะ เพื่อให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายค่ะ โดยทั่วไปแล้วนะคะ ผู้ป่วยจะนอนพักและสังเกตอาการอยู่ที่ห้องพักฟื้น ใช้เวลา สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือขั้นตอนและอุปกรณ์ที่เราใช้ดูแลความปลอดภัยของผู้ป่วยที่เข้ามารับบริการส่องกล้องณห้องส่องกล้อง Surgical Endoscopy โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้รับบริการทุกคนค่ะ และในช่วงนี้นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากพวกเราชาว Surgical Endoscopy โรง โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ